วันก่อนลุยนา วันนี้ลุยน้ำ เอาเข้าไปครับกับพ่อพลายนทีขี้ดื้อ จอมยุ่งแล้วก็จอมป่วนจริงๆ วันก่อนลุยทุ่งนาว่าหนักหนาแล้วเชียว วันนี้ใช้วิธีลุยคลองข้ามฝั่งหากิน จากฝั่งสาริกาไปฝั่งหินตั้ง กว่าจะเสร็จภารกิจผลักดัน วันเดียวสองตำบล เอากับพ่อพลายนทีสิครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะแจ้งหน่วยพิทักษ์ทุกหน่วยว่าสามสิบ สิบหกผมเสการประจำวันที่เปลี่ยน ตัดตรวจก็อย่าว่าสองว่าสิบหกเปลี่ยน
ไฟไหม้ป่า
ตรวจก็อย่าว่าสองว่าสิบหกเปลี่ยน
พี่ป๊อปบอกว่ามี สามสิบ แรงม้า สุดท้ายเหลือแรงเดียว พี่ตัวเดียวใช้คนพิทักษ์ถึง สามสิบ งานนี้หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม กว่าที่ภารกิจจะสำเร็จ ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ทีมเพื่อนช้างนครนายก ลุงหมูแล้วก็ชมรมคนรักสัตว์ป่า และทีมงานพิทักษ์อาสาทุกหน่วยงานที่คอยดูแลตลอดเวลา ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับ ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ